สวัสดีงามๆค่ะพี่น้องสุผู้สุคนก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมจากช่อง Poona USA Channel ค่ะมื้อนี้ปูนาจะมาตอบคำถามให้ FC ของปูนาที่ถามปูนามาว่า รัฐฟลอริดาเนี่ย ลักษณะนิสัยและ ความเป็นอยู่การใช้ชีวิตในฟลอริดาเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้ปูนาจะมา ตอบให้เพื่อนๆนะคะ รับทราบกันว่า ผู้คนที่อยู่ในรัฐฟลอริดาเขาใช้ชีวิตแบบใดความเป็นอยู่เป็นแบบใดนะคะ เดี๋ยว ก่อนอื่นที่ปูนาจะมาเว้าถึงนะคะ มาเว้าถึงเรื่องเกี่ยวกับ รัฐฟลอริดานะคะ พี่น้องแล้วก็มื้อนี้ปูนาไปทานอาหารเย็นกับ ครอบครัวนะคะ ซึ่งเป็นวันเกิดของเหลนชายนะคะ คือปูนาไปเห็นแบบว่า ไปเห็นว่าการใช้ชีวิตของคนอเมริกันแล้วปูนาเลยอยากจะ เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นที่เพื่อนๆนะคะ ที่จะมาติดตามพร้อมๆกันนะคะสำหรับ คนที่เข้ามาใหม่นะคะ อย่าลืมนะคะเด้อฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Poona USA Channel นะคะสำหรับ FC เก่าที่ติดตามให้กำลังใจปูนามาตลอดปูนาขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับขอบคุณเป็นอย่างมากขอบคุณจากใจจริงนะคะ ที่ให้กำลังใจปูนาตลอดมานะคะ แล้วก็ สิ่งที่ทำให้ เรามีกำลังใจก็คือการที่ FC นะคะทุกๆท่านนะคะ เข้ามาให้ มารับมาชมมาติดตามนะคะ แต่ละคลิปที่ นำเสนอไปนะคะ มันเป็นกำลังใจที่ดีนะคะ เพื่อจะได้มีกำลังใจแบบว่าโอ้มีกำลังใจนำเรื่องเล่าวทำคลิปเกี่ยวกับชีวิตประจำวันหรือว่าเรื่องเล่าวต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ มานำเสนอให้พี่ๆน้องๆกันสุผู้สุคนได้ติดตามกันนะคะมันเป็นกำลังใจค่ะ ถ้าสมมุติผู้ใดแบบว่าให้กำลังใจเฮาหรือเขามาติดตามหรือเขามาชมเฮานะคะ มาพูดมาคุยกันนี่มันก็เป็นแรงใจที่อยากจะ หาคอนเทนต์มาทำเสนอ ให้พี่ๆน้องๆรับชมกันนะคะ เดี๋ยวนะคะ ก่อนที่ปูนาจะมาเว้าถึงเนี่ยปูนาฝากเพื่อนๆนะคะที่ เป็น FC เก่าหรือว่า FC ใหม่ก็ตามที่ เขามาให้กำลังใจปูนาปูนาอยากจะบอกว่า ทุกไลค์ทุกแชร์หรือว่าทุก กำลังใจที่ ให้ปูนามานี่ประมาณ 6,000 นะคะ 6,000 กว่าๆเนี่ยที่ กดติดตามให้ปูนาปูนาก็ขอบคุณเป็นอย่างสูง ขอบคุณเป็นอย่างมาก ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะคะ ขอให้ไอ้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง ขอให้ร่ำให้รวยกันสุผู้สุคนเฮ็ดอีหยังก็ขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองค่ะขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกัน ถ้วนทุกคนถ้วนหน้าถ้วนตากันเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาติดตามพร้อมๆกันนะคะมื้อนี้ที่ปูนาจะมา นำเสนอ มาเล่าเรื่องราวที่ปูนาไปเจอมา เดี๋ยวไปติดตามพร้อมๆกันกันจ้า ก่อนอื่นนะคะ ที่ปูนาจะไปตอบคำถาม FC นะคะ ปูนาอยากจะเล่าเรื่องที่ปูนาไป รับประทานอาหารเย็นมากับครอบครัวนะคะ ซึ่งเป็นวันเกิดของ หลานชายนะคะ ซึ่ง ก็ไปแบบ คือไปแบบ มีแบบ คือพี่สะใภ้ของ ปูนาเองคือเพิ่นมีลูกสาวแล้วก็มีลูกชายอยู่คนหนึ่งแล้วมื้อนี้เพิ่นวันเกิดเป็นวันเกิดของลูกของลูกชายคือเหลนเพิ่นน่ะค่ะพี่น้องจ้าก็พากันไปแล้วก็น้องสาวเพิ่นอีกคนหนึ่ง คือพี่สะใภ้ปูนานี่ เพิ่นจะมีลูกอยู่สองคนคือผู้ชายกับผู้หญิงผู้ชายก็มีครอบครัวไปแล้วมีลูกอยู่สองคนแล้วก็น้องสาวหล่าคนผู้หญิงเนี่ยกำลังจะคนที่สองกำลังจะคลอด แล้วก็มีเพื่อนๆอีกหลายๆคนนะคะที่ไปเขาโทรศัพท์ให้เชิญไปแบบว่าไปร้านอาหารไปสังสรรค์วันเกิดให้เหลนจังซี่ก็พากันไปก็ไปเป็นบางคนก็พาลูกพาเต้าไปจังซี่ ก็ได้เวลาสั่งเอาหงอาหารนะปูนากับสามีก็สั่งอาหาร คือได้แบบว่าอาหารอัน ทานเล่นก่อนเนาะสามีปูนาเพิ่นก็สั่งมาแล้วก็แชร์ทุกคนล่ะพี่น้องจ๋าแชร์ทุกคนให้ทุกคนกินนำกัน แล้วที่นี่ ทุกคนก็สั่งอาหารหลังจากนั้นก็พากันดื่มสั่งเครื่องดอกเครื่องดื่มแบบสนทนาพาทีกันจนแบบว่าได้เวลาสั่งเอาหงอาหาร หลังจากได้สั่งอาหารแล้วก็สั่งอาหารใครสั่งอาหารเราก็กินกันสนุกสนานเฮฮาใครอยากดื่มอะไรก็สั่งไปตามความต้องการของแต่ละคน แต่พอถึงเวลาเช็คบิลเนี่ย เวลาเช็คบิลเนี่ยพี่น้องปูน่าจะเราคืออันประเพณีคนฝรั่งเลยนะคะ มันจะแตกต่างกับประเพณีบ้านเฮาสมมติว่า พ่อแม่เฮาเนี่ย ไป พาพ่อแม่ไปกินข้าวหรือว่าเชิญพ่อแม่ไปกินข้าวเนี่ย คนไทยเฮานี่ลูกต้องจ่ายแม่นบ่พี่น้องจ๋าลูกต้องจ่ายให้พ่อกับแม่แม่นบ่แต่ประเพณีฝรั่งส่วนมากนะคะ ส่วนมากที่เห็นนะคะ ลูกแต่ละคนก็สิจ่ายเอาของใครของเรา คือปูนาที่ไปมื้อนี้นะคะ ต่างคนก็ต่างจ่าย จ่ายอาหารใครอาหารเราคือ ใครสั่งอะไรก็จ่าย คือไม่ได้จ่ายรวมไง คืออเมริไม่ได้อเมริกันแชร์ คือต่างคนต่างจ่าย แต่ การที่ปูนาอยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังคือสังคมฝรั่งเนี่ย เขาจะไม่จ่ายให้พ่อแม่พี่น้องพ่อกับแม่นี่ต้องจ่ายเขาเอง แล้วลูก น้องสาว แล้วก็เขาก็จ่ายของเขาเอง เพราะเขามากับลูกเขา แล้วก็ลูกชายที่ เป็นลูกชายคนโตเขาก็จ่ายให้ครอบครัวเขาคือต่างคนต่างจ่ายอันนี้คือประเพณีฝรั่ง คือมันเปรียบเทียบคือกับสังคมประเทศไทยนี่มันแตกต่างกันนะลูก แบบว่าเชิญพ่อเชิญแม่ไปกินข้าวนี่ลูกก็ต้องจ่ายพ่อแม่บ่ว่าแต่ไปไสก็สร้างลูกต้องจ่ายแต่ว่า สังคมอเมริกันส่วนมากนะคะที่เห็นนะ พ่อแม่จะจ่ายเองแล้วบางครั้งพ่อแม่อาจจะจ่ายให้ลูกด้วยซ้ำนะคะนี่ถึงอยากเอามาหอยฟังนะคะว่า ถ้าใครเห็นถ้าใครมาเจอแล้วอย่าไปคิดว่าอุ้ย เฮ็ดไปได้จังไสมันบ่แม่นพี่น้องอันนี้มันคือประเพณีของเขาสังคมวัฒนธรรมของเขาต่างคนต่างจ่ายเพราะว่าพ่อแม่ก็ปลดเกษียณแล้วพ่อแม่เขาก็มีเงินปลดเกษียณของเขามีเงินบำเหน็จบำนาญของเขาเขามีเงินของเขาอยู่แล้วฉะนั้นเขาบ่ต้องการให้ลูกเขามาจ่ายค่าอาหารให้เพราะว่าลูกเขาก็ไปมีครอบครัวเรียบร้อยแล้วเขาก็มีลูกมีเต้าต่างคนต่างใช้ชีวิตครอบครัวของใครของเราเขาจะบ่ไปยุ่งชีวิตกันมันจะไม่เหมือนประเทศไทยเฮาพี่น้องคือ ถึงเฮาสิย้ายออกจากบ้านไปแล้ว เฮาต้องรับผิดชอบ พ่อกับแม่ แต่ว่าอเมริกันเนี่ย พ่อแม่เขาทำงานมาตลอดชีวิตเขามีเงินบำเหน็จบำนาญเขามีเงินอันโซเชียลเขามีเงินมากมากกว่าคนที่เป็นลูกฉะนั้นเขาจะมารบกวนลูกนะคะเพราะว่าคนอเมริกันในเวลาเขาเฒ่ามาเนี่ยเขาสิมีเงินกินมีเงินใช้ เหลือกินเหลือใช้ของเขาเพราะว่าเขาทำงานหนักมาตลอดชีวิตแล้วเขา เงินที่เขาสะสมมาหรือว่าเงินที่ 401k หรือว่าเงินบำเหน็จบำนาญที่เขาสะสมมานะที่เขาทำงานกันมาหรือว่าเงินโซเชียลที่เขาเวลาเขาปลดเกษียณแล้วหรือว่าอายุเขาเกิน62ปีขึ้นไปเนี่ยเขาก็มีเงินโซเชียลกินแล้วเขาก็มีทั้งเงินบำเหน็จมีเงินบำนาญมีเงิน401k มันหลายๆอย่างนะเขาก็มีแบบพอกินพอใช้คือคนอเมริกันเวลาเฒ่ามาเขาจะบ่จนค่ะมันจะไม่เหมือนประเทศเราประเทศเราเนี่ยเวลาพ่อแม่เฒ่ามาเนี่ยพ่อแม่บ่มีรายได้ลูกก็ต้องรับต้องเลี้ยงอันนี้ก็เลยเอามาเว้าให้ฟังนะคะเพราะว่า เวลาไอ้ ลูกเต้าย้ายออกไปเนี่ยลูกเขาก็ต้องไป สร้างครอบครัวเพราะว่าลูกยังบ่มีรายได้ที่มันแบบว่าลูกยังบ่มี การเงินที่แบบว่ามั่นคงถาวรนะนอกจากคนที่แบบว่าเขามีฐานะดีๆแน่เขาอาจจะแบบแตกต่างกัน แต่ว่าสำหรับคนบุคคลชนชั้นกลางเนี่ย เขาจะบ่ค่อยมารับผิดชอบพ่อแม่นะคะ ส่วนมากพ่อแม่เนี่ยจะเป็นคนที่มาคอยสนับสนุนลูกมาคอย support ลูกนะคะ เท่าที่เห็นนะคะ อันนี้ก็เลยเอามาเล่าให้ฟัง เพราะว่าบ่อยากให้ เพื่อนๆเห็นบอก เอ๊ะ เป็นหยังคนอเมริกันต้อง อันพ่อแม่เนี่ย เวลาพอห้าพ่อแม่ไปกินข้าวเป็นหยังคือบ่จ่ายพ่อให้แม่นะคะ อันนี้ก็เลยมาบอกฟังนะคะ คือ คนแก่อเมริกาเวลาเขาปลดเกษียณมาเนี่ยเขา การเงินเขา มั่นคงและการเงินเขาอยู่ได้อย่างสบายนะคะ ก็เลย ลูกคนที่เป็นลูกเขายังกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวฉะนั้นพ่อแม่เขาจะไม่ไปรบกวนลูกนะคะเขาจะออกค่าใช้จ่ายของเขาเองเวลาเป็นนั่งกินข้าวกินหยังสิหรือบางเทื่อพ่อแม่อาจจะจ่ายให้ลูกๆซะด้วยซ้ำนะคะก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะคะ นี่ค่ะคือสังคมอเมริกันนะคะ ประเพณีวัฒนธรรมเขาจะเป็นสิ่งมันจะแตกต่างกับบ้านเฮานะเพราะว่าผู้เฒ่าบ้านเฮาเวลาเฒ่ามานี่จะบ่ค่อยมีเงินมากมายใช่บ่แม่นบ่ไอ้แม่นบ่ค่ะเพราะว่ามันแตกต่างกันนะคะ นอกจากคนที่รับราชการเท่านั้นนะคะ เมืองไทย แต่ส่วนมากคนบ้านเฮาก็ส่วนมากจะเป็นแบบผู้เฒ่าแบบกรรมกรชาวไร่ชาวนานี่ส่วนมากนะจะน้อยแบบว่า อาจจะแบบพวกรับราชการอาจจะแบบว่ามันก็มีแต่มันก็ไม่ได้แบบว่าเงินไม่ได้เยอะแยะนะคะข้าราชการเมืองไทยก็บ่ได้เยอะก็แยะอย่างนะคะก็เอามาเล่าสู่กันฟังฉะนั้นนะคะ อันนี้ก็ เป็นเรื่องที่เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะโอเคค่ะสำหรับ เรื่องต่อไปนะคะโอ้ยคันหัวพี่น้องผมหงอกผมหงอกขึ้น <laughs> ผมหงอกขึ้นมาเต็มพี่น้องโอ้ยเนาะเฒ่ามาแล้วผมหงอกผมขาวขึ้นมาเต็มพี่น้อง เห็นบ่ หัวกระเถิกผมก็งอกผมก็ร่วงเป็นหย่อมๆแต่ในที่สุดก็ยังปลอบใจตัวเองว่าตัวเองยังบ่เฒ่าสันดอก <laughs> ตีนไก่ตีนกาก็ขึ้นมาพี่น้องขึ้นมาเต็มจักตีนไก่ตีนกาแต่ว่าผลสุดท้ายก็ปลอบตัวเองว่าโอ้ยเรายังไม่แก่สันดอกว่า โอเคค่ะ มาตอบคำถามให้ FC ที่ถามปูนาว่า รัฐฟลอริดาเนี่ยความเป็นอยู่ของแต่ละคนหรือการใช้ชีวิตเป็นยังไงปูนาจะเล่าจะบอกแล้วรัฐฟลอริดานี่เป็นคล้ายๆกับเขาใช้ชีวิตนะคะผู้คนในฟลอริดาจะคล้ายๆกับผู้คนอยู่ในต่างจังหวัดบ้านเฮาพี่น้องเหมือนคนต่างจังหวัดไม่เหมือนคนกรุงเทพบ้านทอ ผู้คนอยู่ในรัฐฟลอริดาจะแต่งตัวกันแบบสบายชิลๆเวลาไปทำงานเขาก็แต่งตัวแบบสบายเขาบ่ได้แต่งตัวแบบใส่สูทหรือถือเป้ถืออย่างจังสิพี่น้องมันจะไม่เหมือนเมืองใหญ่ๆเช่นพวกชิคาโกซานฟรานหรือว่านิวยอร์กหรือว่าเมืองที่เป็นเมืองใหญ่ๆที่แบบว่าหรือว่าวอชิงตันดีซีแอตแลนตาสิถ้าสมมติเขาไปเมืองใหญ่ๆแบบนี้เขาจะเห็นผู้คนแต่งตัวใส่สูทย่างกันไปทำงอกทำงานโดยเฉพาะนิวยอร์กหรือว่าเมืองใหญ่ๆที่แบบว่าเขา ใส่การเดินทางโดยไอ้พวก subway หรือว่าพวกรถไฟฟ้าเนี่ยผู้คนเขาจะบ่ค่อยขับรถส่วนตัวเพราะว่า ค่าจอดรถมันแพง แล้วมันจะเห็นคือแล้วเราก็จะเห็นคนเดินกันและแต่งตัวแฟชั่นกันแต่ละคนนี่แบบจะเห็นหลากหลายกันแต่มาแตกต่างมากกับฟลอริดาฟลอริดาเนี่ยมันเป็นรัฐที่อากาศร้อนแล้วก็ฟลอริดามันจะคล้ายๆกับชนบทนะเขาจะแต่งตัวสบายๆชิลๆมันเป็นเมืองชายทะเล เขาจะไม่ค่อยแบบใส่สูทบ่ได้พี่น้องมันร้อน ส่วนมากถ้าอยากเห็นคนใส่สูทต้องไปแถวอัน เมืองหลวงของรัฐฟลอริดาโดยเฉพาะไอ้แถวเมืองทาลาแฮสซีอาจจะเห็นมั่งเห็นแบบว่าเขาแต่งทรงสูทเพราะว่ามันเป็นเมืองหลวงคือผู้ว่าราชการเขาก็ยังทำงานอยู่หันอาจจะพอเห็นมั่งแถวทาลาแฮสซีหรือว่าเมืองแทมป้าที่อยู่ ใน downtown อาจจะเห็นคนแบบว่าเขาทำงานบริษัทใหญ่ๆอาจจะเห็นมั่งหรือว่าแจ็คสันวิลหรือว่าพวกออร์แลนโดที่อยู่ในเมืองใหญ่ๆแบบว่า อยู่ในเขต downtown อาจจะเห็นแต่ว่าถ้าออกมานอกๆนี่จะเห็นคนในอยู่ในฟลอริดาเนี่ยแต่งตัวกันแบบสบายพี่น้องไปทำงานทำการเขาก็สิแต่งแบบสบายบางคนใส่กางเกงขาสั้นไปก็มีใส่อีแตะก็มีพี่น้องเขาการใช้ชีวิตอยู่ฟลอริดามันคล้ายๆกับแบบคนต่างจังหวัดกับพี่น้องคือมันเขาไม่ได้อะไรพิถีพิถันไม่ได้แบบว่าต้องใส่สูทไปทำงานนี่มันจะหายากยากยากมากค่ะในฟลอริดาเพราะว่าการใช้ชีวิตคนฟลอริดาเนี่ยมันแบบว่าเขาเป็นคนที่แบบชอบชิลๆแบบสบายๆมันก็เลยแบบว่า มันสบายอะพี่น้องมันบ่ได้แบบว่า เดี๋ยวอีกอย่างผู้ใดไปทำงานก็จะมีรถส่วนตัวเพราะว่า คนที่นี่มันจะบ่ค่อยมีรถไฟพี่น้องมันจะบ่มีรถไฟเลยค่ะพี่น้องต้องใช้รถส่วนตัวกันทั้งนั้นนะคะเราไม่ได้มี subway ที่ฟลอริดาไม่มี subway ไม่มีรถไฟฟ้าค่ะทุกคนไปต้องใช้รถส่วนตัวนะคะฉะนั้น ในรัฐฟลอริดาเนี่ยคนจะใช้รถปิกอัพกันเยอะมากคนที่แบบ ที่อยู่ต่างแบบว่าต่างจังหวัดแบบนี้เนี่ยก็จะใส่รถปิกอัพกันเยอะเยอะมากนะว่าหรือว่ารถส่วนตัวเยอะมากเพราะว่าเราไม่ มีรถไฟฟ้าบริการเราไม่มี subway บริการ เพราะว่าสถานที่ทำงานบางคนก็อยู่แบบนอกเมืองแล้วก็มาทำงานในเมืองก็จะขับรถกันส่วนมากนะพี่น้องเพราะว่าเราไม่มีรถไฟใต้ดินหรือว่ารถ subway หรือว่าเราไม่มีรถไฟฟ้าเหมือนเมืองใหญ่ๆนะคะเช่นชิคาโกนิวยอร์กหรือว่าซานฟรานหรือว่าแอตแลนตาหรือว่าเมืองใหญ่ๆในอเมริกาที่เป็นแบบเมืองแหล่งท่องเที่ยวใหญ่ๆที่คนเขาแบบทำงานทำการกันแข่งเวลา แล้วก็เปรียบเทียบนะคนฟลอริดาจะเป็นคนที่จิตใจดีนะพี่น้องจะไม่ค่อยเห็นแก่ตัวเหมือนเมืองใหญ่ๆเมืองใหญ่ๆเนี่ยขับรถไปเมืองใหญ่ๆโดยเฉพาะนิวยอร์กปูน่าเคยขับรถไปนิวยอร์กไปบ้านพี่แฟนนะคะสมัยแฟนครอบครัวแฟนยังอยู่นิวยอร์กขับรถไปเยี่ยมอัน แม่ยาคือแม่ของสามีเนี่ยโอ้โหพี่น้องเอ้ยขอทางเขานี่โอ้ย เดือตีลูกนะพี่น้องแนมหนาเขาโอ้ยเห็นแก่ตัวเมืองใหญ่ๆเป็นคนที่แบบว่าจิตใจบ่ค่อยเป็น จิตใจโอบอ้อมอารีเป็นคนที่เห็นแก่ตัวเมืองใหญ่ๆเป็นนิสัยที่แบบเห็นแก่ตัวมากจะไม่เหมือนคนฟลอริดาคนฟลอริดาจะเป็นคนแบบว่าผู้ใดขอทางก็สิให้ไปสิให้ไปเมืองใหญ่ๆสั่นไปขอทางฝันไปเลยพี่น้องฝันไปเลยเขาจะให้เขาบ่สนใจแต่ว่าต่างคนต่าง ใช้ชีวิตเขาไม่ค่อยยุ่งกันในเมืองใหญ่ๆแล้วเป็นคนที่แบบ ไม่มีความเมตตาต่อกันพี่น้องเห็นแบบว่า เห็นใครหรือว่าคนอื่นเขาจะบ่ค่อยมีความช่วยเหลือคือต่างคนต่างอยู่ต่างคนแบบว่า ไม่มี ความแบบว่า จิตแบบอะไรช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันนะมันเมืองใหญ่ๆมันเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนที่เห็นแก่โตนะพี่น้องมันไม่เหมือนฟลอริดาฟลอริดานี่โอ้ย เมืองใหญ่ๆนี่ขับรถเนี่ยบีบแต่แต๊บแต๊บแต๊บฟลอริดานี่บ่ค่อยได้ยินพี่น้องโดนๆจะเห็นได้ยินเถื่อแล้วก็ผู้ใดขอทางเขาก็สิไปให้เขาก็สิให้ทางเขาไปสิมันจะแตกต่างกันเพราะว่านิสัยลักษณะนิสัย คนฟลอริดาเนี่ยเป็นแบบคนนิสัยดีนะคะนิสัยดีเป็นคนที่แบบโอบอ้อมอารีเป็นคนที่ friendly นะเป็นเมืองใหญ่ๆเขาบ่ค่อยถามคุณนะคะเขาไม่ค่อยมาถามคุณนะคะเวลาไปเมืองใหญ่ๆแต่ถ้า เมืองแบบต่างจังหวัดคือฟลอริดาไปไหนนี่ขนาดเขาบ่เคยหูจักเขาเจ้าเขาจะบอกสวัสดีสบายดีไหมวันนี้คือเห็นหน้าก็สิทัก say hello ไปหน้ามาไหว้สิพี่น้องมันแตกต่างกันนิสัยคนที่อยู่ในเมืองใหญ่ๆกับนิสัยคนที่อยู่ตามชนบทเนี่ยมันจะแตกต่างกัน ความ โอบล้อมอารีความเห็นแก่โตมันสิมีหน่อยกว่าคนเมืองใหญ่พี่น้องฉะนั้นนะคะปูน่าเลยมักที่อยู่ฟลอริดาชอบฟลอริดามันเป็นการใช้ชีวิตแบบสบายชิลๆไม่มีการชิงดีชิงเด่นไม่มีการแบบ ชีวิตแต่ละวันนี้ต้องเร่งรีบนะพี่น้อง คือแบบมันสบายสบายเฮาบ่ต้องไปเร่งรีบอีหยังพี่น้องอยู่เพราะว่ามันเป็นคล้ายๆกับเมืองชนบทนะมันไม่เหมือนเมืองใหญ่ๆชีวิตแต่ละวันนี่เร่งรีบพี่น้องบางคนก็อยู่ติดอยู่ท้องถนนกลับมาบ้านกว่าสิมาฮอดบ้านก็บ่มีเวลาที่ได้แบบว่าพักผ่อนกันเข้าไปนอนแล้วก็ตื่นเช้าไปทำงานมันเป็นชีวิตที่แบบอยู่กับความจำเจอยู่กับความเร่งรีบอยู่กับ สังคมที่แบบว่าเมืองใหญ่ๆนี่มันชีวิตมันเห็นแก่ตัวมันเห็นแบบว่ามันเป็นอะไรที่แข่งดีแข่งเด่นกันแต่ว่ามันแตกต่างกับอยู่ฟลอริดานะคะฟลอริดาเป็นเมืองที่ชิลๆนะคะ เมืองชายทะเลคนแต่งตัวสบายๆเฒ่าปานใดอายุ60-70ใส่กางเกงขาสั้นกางเกงยีนขาสั้นใส่กระโปรงสั้นก็บ่มีผู้ใดว่าพี่น้องหนังเหี่ยวขนาดใดแต่งตัวเซ็กซี่โซ่แบบหรือว่าใส่สูทอาบน้ำนี่ก็บ่มีผู้ใดมาว่าให้กันพี่น้องเพราะว่าหยังเพราะว่า ต่างคนต่าง ชีวิตเขาจะบ่ว่ากันเขาจะบ่ไปมองกันถ้าเป็นบ้านเฮาบ่โอ้ยเฒ่าปานนี้แม่ใหญ่หนังเหี่ยวก็ยังมาใส่เสื้อผ้าโอ้ยอย่างเนาะฝรั่งเขาจะบ่ว่ากันโอ้ยแม่ใหญ่อันนี้ขาจะเหี่ยวก็ยังมาใส่กระโปรงขาสั้นโอ้ยบ่เบิ่งเจ้าของเนี่ยคนไทยก็สิว่าแต่ว่าฝรั่งเนี่ยเขาบ่ว่ากันพี่น้องอยู่แถวฟลอริดาเนี่ยเขาอยากแต่งจังไดก็แต่งคือส่วน มากฝรั่งเนี่ยเขาบ่แคร์กันอยู่แล้วเขาบ่แคร์สายตาพี่น้องเขามีความมั่นใจเขาอยากแต่งหยังเขาก็แต่งเขาจะอายุ70นะคะเขาอยากใส่กระโปรงหรือใส่ขาสั้นเขาก็บ่สนใจพี่น้องเพราะเขาบ่มีความแบบว่าไปกระแนะกระแหนกันเนี่ยมันเป็นชีวิตที่อยู่ง่ายๆนะคะใช้ชีวิตง่ายๆชิลๆนะคะคนในเมืองฟลอริดานะคะแล้วก็ วัฒนธรรมในฟลอริดาอาจจะบ่มากมายนะคะไม่เหมือนเมืองใหญ่ๆมันจะเทศกาลมันก็จะบ่ค่อยมีเยอะคือเมืองใหญ่ๆนะคะมันก็ แบบมันก็จะมีแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบว่ามีทุกเดือนจังซี่นะพี่น้อง มันก็แตกต่างคือคนอยู่ฟลอริดาเนี่ยอยู่กันสบายใช้ชีวิตกันสบายแบบคนชนบทนะมันเหมือนชนบทส่วนมากกว่านะคะที่อยู่ฟลอริดาสบายไปไหนมาไหนมันก็แบบสบายเราไม่ต้องแบบวุ่นวายกับ ชีวิตแบบว่า ไอ้สังคมรอบข้างมากทำตัวสบายอยู่สบายแบบชิลๆเนี่ยค่ะพี่น้องมาไว้ฟังปูนาก็เลยมักฟลอริดาเนี่ยมาบอก FC ปูนาฟังนะคะก็หวังว่าคงจะ ได้ ความรู้นะคะ บ้างนะคะเอาประสบการณ์ที่ตัวเองมาที่ตัวเองอยู่มาแล้วก็เคยไปเจอมาเล่าสู่ฟังนะคะผู้ใดมักคลิปนี้เด้อค่ะพี่น้องจ๋าก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อฝากเป็นกำลังใจนะคะ กดกระดิ่งกดไลค์กดติดตามเพื่อจะบ่ได้ พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Poona USA เด้อพี่น้องเด้ออัน กับพากันดูแลตัวเองดูแลครอบครัวเด้อพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆกันสุผู้สุคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ฝากด้วยค่ะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ปูนาในเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลาย ๆ ที่มาให้กำลังใจทั้ง FC FC ใหม่ FC เก่านะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เฮงเฮงรวยรวยๆ กันสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า